สวัสดีครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงเมนูดับกระหายคลายร้อน แน่นอนครับสิ่งแรกที่คุณอาจจะคิดถึงอาจจะเป็นแดงโซดา แดงโซดามะนาว หรือว่าจะเป็นมะนาวโซดาประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดถึงเมนูโซดาแล้วต้องเชื่อว่าหลายคน บางคนก็เคยไปซื้อจากร้านมาแล้วกินแล้วไม่อร่อย บางคนก็ลองทำเอง ก็ยังไม่อร่อย วันนี้ครับเราจะมีสูตรสำเร็จในการชงเมนูประเภทโซดามาบอกกับทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะชงเป็นแดงโซดาหรือว่าอิตาเลียนโซดาหรือเมนูประเภทโซดาต่างๆนะครับสตรอเบอรี่ลิ้นจี่บลูเบอร์รี่น้ำดงน้ำแดงน้ำมะม่วงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณใช้สูตรนี้ครับ รับรองชงออกมาอร่อยเหมือนกันทุกแก้วแน่นอน และที่สำคัญมันชงง่ายมากครับ จนคุณต้องร้องบอกว่าแค่นี้เองเหรอ ถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ วันนี้นะครับจะลองชงเป็นน้ำมะม่วงโซดานะครับ เติมน้ำมะม่วงลงไปในแก้วนะครับ ประมาณสัก หกสิบมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นครับใช้โซดาแช่เย็นนะครับ แช่เย็นจัดเลยนะครับ เติมลงไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการชงก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเทใส่แก้วน้ำแข็งนะครับ ก็ตักน้ำแข็งใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ สูตรนี้จะใช้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ก็เติมลงไปในแก้วน้ำแข็งแบบนี้ ถ้ามันเต็มไม่เต็มดีนะครับ เราก็เติมโซดาเพิ่มเติมไปได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ รับรองครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรสำเร็จครับ จำไว้เลยนะครับ สูตรนี้ก็คือ หกสิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือน้ำผลไม้ที่เราจะชง หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็โซดาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ไม่ว่าคุณจะชงเมนูอะไรก็ตามนะครับ จะเป็นน้ำผลไม้ จะเป็นน้ำกีวี สตรอเบอรี่ เสาวรส น้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำผึ้งมะนาว ใช้สูตรนี้ได้หมดเลยนะครับ รับรองได้ว่าสูตรนี้ชงออกมาแล้วอร่อยทุกแก้วครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเป็นคลิปที่ดีพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเล็กๆของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ